ถ้าจะรีวิวสินค้านะครับ ให้เราแบ่งการรีวิวเป็นช่วงๆเลยครับ ตามคุณสมบัติของสินค้าเลยนะ ผมยกตัวอย่างวันนี้ก็เป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะ คุณสมบัติเด่นของมันก็คือ 1 รับสัญญาณได้ไกล 2 ตัดเสียงรบกวนได้ดี 3 แบตอึดแบตทน สเต็ปแรกผมจะถ่ายแบบยาวๆนะ จะทดสอบระยะทางว่ามันรับสัญญาณได้ไกลแค่ไหนนะครับ ด้วยการทำให้ดูเลยครับ วางโครง วางเฟรมอย่างเงี้ย เรียกวางเฟรมอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะครับ ผมก็พูดหน้ากล้องเลยครับว่าไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน K6 รับสัญญาณได้ไกลแค่ไหนทดสอบกันเลยวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถอยหลังนะครับ นับก้าวเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วผมก็พูดต่อครับว่าต่อให้รับสัญญาณได้ไกลแค่ไหน แต่เวลาที่เราทำงานจริงๆ เราไม่ได้อยู่ไกลขนาดนี้แล้วครับ ดูดิ ตัวผมอยู่เล็กนิดเดียวเห็นไหม เล่าให้ฟังไปเลยครับว่าไม่มีประโยชน์เลยครับไอ้การที่มันจะรับสัญญาณได้ไกลสักแค่ไหน เพราะเวลาที่เราทำงานจริงๆ เราจะอยู่ใกล้โทรศัพท์เนี่ย ผมเอานิ้วจิ้มโทรศัพท์ได้แบบนี้ ได้หนึ่งคุณสมบัติแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ คุณสมบัติที่ 2 คือ ผมจะทดสอบระบบตัดเสียงรบกวน ผมจะสตาร์ทรถยนต์เลย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถยนต์ทดสอบระบบตัดเสียงรบกวนกันนะครับ ผมก็มาอย่างนี้เลยครับ ถ่ายกล้องหน้านี่เลยนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ สตาร์ทให้ดูเลย พูดเลยครับ เล่าให้ฟังเลยครับ เนี่ย ตัดเสียงรบกวนแบบนี้ สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะถอดไมค์นะครับ ถอดไมค์ออก
ถอดนะครับ ได้ยินเสียงแล้วชัดเจนแล้ว เดี๋ยวผมจะเสียบไมค์เข้าไปดูนะครับ ว่า
รอสักครู่นะครับ บอกไปเลยครับ คุณสมบัติบอกว่าเขาจะดับเสียงไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการตัดเสียงรบกวนภายนอกได้แบบนี้ ทำให้เห็นเลยครับ ทำให้รู้เลยครับ เดี๋ยวดับเครื่องยนต์อีกสักรอบหนึ่งนะ จะได้พูดคุยชัดๆหน่อย จบไป 2 คุณสมบัติแล้วนะครับ เหลือคุณสมบัติสุดท้ายคือแบตอึดแบตทน แบตอึดแบตทนเนี่ยเราพูดไปแล้วเนี่ยคนก็จะไม่เชื่อหรอกครับ ยกเว้นคนที่เคยอยู่กับเราจริงๆ คนที่อยู่ในไลฟ์สดผมจะรู้ดีนะครับ ผมใช้ไมค์ตัวนี้ในการไลฟ์สด 2 ชั่วโมงครึ่งเต็มๆครับ ใช้ไมค์แค่หัวเดียวนะ เขาให้ไมค์มา 2 หัว เห็นไหมครับ ถ้าคนไม่เคยอยู่ในห้องไลฟ์สดผม เขาจะไม่เชื่อครับ ยกเว้นว่าเขาจะเชื่อในตัวเรา ที่เขาบอกว่าต้องสร้างตัวตนสร้างความน่าเชื่อถือก็เพราะสิ่งนี้แหละครับ ให้เวลาที่เรารีวิวคนจะได้เชื่อ มันจะเป็นตรงนี้ครับ พูดไปเถอะครับ บอกว่ามันแบตอึดแบตทนนะ แต่เขาไม่เชื่อ เขาก็ไม่ซื้อครับ จบเลยนะครับ ผมก็เล่าต่อครับว่าคุณสมบัติที่ 3 จบไปแล้วนะ เสร็จแล้ว call to action เลยครับ สั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลยนะ สั่งเลยครับ แล้วบอกไปอีกครับว่าใครแนะนำ อาจารย์เปียกแนะนำครับ ได้มาหนึ่งคลิป นำไปปรับใช้นะครับ